สวัสดีครับผมมาโยเนตวันนี้ผมจะมารีวิวขนมแคมปัสกล่องเหล็ก จัสติซ ลีท นะครับ นี่คือหน้าหน้าถุงขนมนะครับแคมปัสกล่องเหล็ก จัสติซ ลีท ด้านหลัง แคมปัสกล่องเหล็ก จัสติซ ลีท มีแบบสะสมตั้งแต่หนึ่งตุลาถึงสามสิบพฤศจิกายน จะบอกก่อนว่าหมดเขตไปแล้วนะครับผม ซึ่งถุงขนมแคมปัสห่อนี้เฉพาะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะครับผม ซึ่งของแถมนั้นจะเป็นกล่องเหล็ก จัสติซ ลีท นะครับ จะมีหกแบบนะครับ มีแบ็คแมน Wonder Woman The Flash Superman Aquaman และโจ๊กเกอร์นะครับผม โอเคครับ แกะกันเลยดีกว่านะครับผม นี่คือของที่ผมได้มานะครับผม จะมีถุงแคมปัสหนึ่งห่อห่อเล็ก กับ กล่องเหล็ก จัสติซ ลีท แต่เป็นรูปอควาแมนนะครับผม ด้านหลังแบบนี้นะครับ ส่วนใบนี้คือเป็นใบ ที่บอกข้อมูลของของแถมใน ขนมถุงชิ้นนี้นะครับผม แคมปัสแคมปัสกล่องเหล็ก จัสติซ ลีท มีหกแบบสะสมหนึ่งตุลาถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับ มีหกแบบนะครับผม นี่คือกล่องเหล็กนะครับ จัสติซ ลีท แคมปัส อควาแมนนะครับผม สวยงามเลยนะครับผม แบบนูนๆนะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับผมที่ดูเมื่อสักครู่นี้ โอเคครับ แกะเลยดีกว่านะครับผม แกะแล้วนะครับผม นี่ครับ กล่องเหล็ก จัสติซ ลีท นะครับผม อควาแมนนะครับผม ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ตรงด้านหน้าเจาะนูนครับผม ตัวเฉพาะตัวรูปของอควาแมน แล้วก็ตัวหนังสือนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวหนังสือกับตัว หุ่นนะครับ เปิดมาด้านในเป็นไง เห็นไหม จะนูนเฉพาะตรงอควาแมน แล้วก็ตัวชื่อ แล้วก็ตัวโลโก้ จัสติซ ลีท แล้วก็ตัวโลโก้แคมปัสนะครับผม ตัวนูนๆนะครับ อันนี้สามารถใส่กล่องพวกใส่พวกการ์ดอะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับผม มีแค่นี้นะครับ ครับ ก็จบคลิปนะครับสำหรับการรีวิวขนมแคมปัสกล่องเหล็ก จัสติซ ลีท นะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ